วัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผมก็จะมาตามแนวทางของปูสว่างกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะเข่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลขวิ่งกับเข่าเก้า เอาพี่น้องมาเบิ่งหลักฐานของเก่าเข่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเข่าตัวปูมักเข่าตัวปูชอบเลยพี่น้องเลย เห็นบ่หาสองกับ โอ้เสียงเพลง ตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะ ปูได้บ่ปูคือถือตัวมักคักแต่ปู
อืม
คือถือตัวมักคักแท้
บ่ได้เด้
เอา
เขากันเลยบ่ได้ซื้อ
โอ้ โอ้เขากันโอ้สิน่าเป็นเสียดายเนาะถือตัวมักซ้ำ ถือตัวปูมักซ้ำพี่น้องเอ้ย ห้าสองกับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไหมป้าถือตัวมักเขาบ่ขาย
เขาขายเขาขายใจเจ็ด
โอ้ขาย
เราก็เลย ได้แต่ทุนได้แต่น้ำหลาน
โอ้ปูปูได้ตะทึนเพราะว่ามันเขาจ่ายเครื่องเดียว
อืม เออ
โอ้ย
จ่ายเจ็ดสิบไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อน้ำหลานไว้วันนี้ว่าที่จอเข้าศูนย์ศูนย์เก้าเขาจ่ายเจ็ดสิบเลยบ่ซื้อจ้อย
ป้าดว่าสิเจาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์เขาบ่ขายซ้ำโค้งสุดท้าย ว่าสิซ้ำอีกเงินบ่ปูนี่
เอาไปซ้ำอีกว่าที่จอ
ป้าด
เขาบ่ เขาจ่ายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยบ่เสียว่าเขากันเลยบ่ซื้อเลย
โอ้ปูว่าสิไปซ้ำอีกแต่ว่าซื้อไว้แล้วว่าสิไปซ้ำอีก
เออ ก็ได้แต่ทุนเนี่ย
เขาว่าเขาว่าบ่ขายเลยบ่หรือว่าเป็น
เขาขายอยู่
โอ้โอ้
ได้เต็ม
โอ้เป็นแต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปซ้ำเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ซื้อแล้วปูซื้อไว้แล้ว ว่าสิไปซ้ำอีกโอ้ย จังซี่ละยามสิได้เนาะปู ยามเฮาสิได้ก็ได้
บ่ได้มันเนาะเขาซื้อ
ครับจอเถือกแล้วจอเถือกแล้วอันจออันศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ประมาท
ครับตัวมักตัวชอบ
ว่าเอ้ย เลยบ่ได้เงินจักบาทได้แต่ทุนเหรอ้วะ
โอ ย
ถือน้ำล้านหมื่นเดียวมันได้ได้แต่ทุน
อืมได้แต่ทุนเด้อ จังซี่แล้วเนาะปู่ยามสิได้
ได้แต่ว่ากำไรสองสามพันนี่แหละสองพันกว่าบาท
อืม
ซื้อมาเจ็ดพัน เอ
ปาด้
ย
ปาดปูก็จัดหนักอยู่ตัวนี้
ฮะ
ปูก็จัดหนักอยู่ตัวนี้
งวดงวดละเจ็ดพันแปดพันนี่ครั้งเดียวหมื่นหุ่นงวดหนึ่งงวดหนึ่ง
อืม
คือตัวจอเขาไปซื้อว่าที่ไปจอน้ำมันเจ้านี้เขาจ่ายเงินดีว่าสั่นไปแล้ว
อืม
กันซะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นโอ้ยเขาจ่ายหน่อยแท้แล้วก็ ตัดสินใจว่าซื้อเลย
โอ้ว่าสิไปว่าสิไปซ้ำน้ำเขาเขาจ่ายเงินดี
โอ้ อืม ลูกค้าประจำนะจ้ะเนี่ย
ครับ
เขากันอยู่ตลอดเลขนี่ แต่เขากันจังไหนบุญ
เขาเขาเพื่อกันแม่นแต่ปู
เขากันหลายตัว กันหมดได้เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเขากันเก้าแปด ศูนย์เก้าจังสิกัน
ครับ บ้านผมคือกัน
กันทิมไว้หัน
แม่นแม่นอีหลี
วันนี้มันคักวันไหนแล้ววันนี้
โอ้ คักคือเก่าล่ะปู
อืม
อันวิ่งตัวใดปูวิ่ง
วันนี้มันมีสี่กับหนึ่ง
อืม
งวดนี่
โอ้คักอยู่ที่ปู
ว่า มันวิ่งหนึ่งก็สิ ใส่บะนี่แหละ
ปู ปูมักตัวใดสี่กับหนึ่งมักหนึ่งบ่
เออ มักหนึ่งแหละ สี่กับ ก็มาพบกันกันหรอวะ
อืม
สี่กับหนึ่งก็ได้
โอ้โอ้โอ้สี่กับหนึ่ง
อืม
บอกง่ายๆแต่ว่าเด่นได้ทั้งสี่ทั้งหนึ่งตัวนี้
อืม
เขาจับคู่ได้ปู
คู่เก้าสี่
เก้าสี่หกสี่
เออ
เก้าสี่ หกสี่เนาะปู
อืม
หกสี่เพราะว่ามัน เพราะว่าเสียงเพลงตลาดนัด
<laughs>
ระบาดตัวใดปูบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้มัน เพราะว่าเพลงเขาเขาสงวนลิขสิทธิ์
สี่ ศูนย์
สี่ศูนย์
เออเพราะคนติดสี่
สี่ศูนย์
อืม
เอาหลักหลักก็มีเจ็ดสี่บ่ปู
ฮะ
มีเจ็ดสี่บ่
ว่า
เก้าสี่ หกสี่สี่ศูนย์
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
โอ้หนึ่งหนึ่งสี่
เออ หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งห้า
ว่าคักหรอวะมัน
อืมแสดงว่างวดนี้ปูคิดว่ามั่นใจเท่างวดก่อนเนาะ
โอ้มั่นใจ
งวดที่แล้วนี่มั่นใจที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
จนว่าสิไปซ้ำ
อืม ว่าแล้วจะว่าจะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะ
อืม
อืม เอา
อ้าวคือ เพิ่นคือยังงั้น
สุด
คักแต่ละขนาดใด
เล่นดีดี
เล่นดีแท้ๆเล่นฮอดขวดน้ำพุ่นแล้วเพิ่น แต่ว่ามันมาอยู่มาเลย
นะ
สอง
อ๋อ อ๋อเขาก็มาหนึ่งกับศูนย์
เลขกัน เลขหกคู่นี่ปูมักตัวใดปูนี่
อ่า เอาเลขนี่ที่
ครับ ตัวเน้น
มัก
อันคืองวดที่แล้วปูก็เน้นให้อยู่นี่ปูเน้นปูเน้นปูเด่นให้สองคู่นี่ งวดที่แล้วก็ได้
มักมักอันนี้แล้วมักสี่หนึ่ง
อืมครับ
สิบสี่ สิบสี่สิบสี่กับเก้าสี่
สี่ อืม
อืมเราคนมัก
ครับ เบิ่งงวดเบิ่งเบิ่งงวดนี่นี่
นะ
นี่หลังงวดนี่ทัว
วันนี้เขามาบ่
ครับ
เขามาอย่างไร ห้าศูนย์
ครับ
โอ้ โอ้ศูนย์กับหนึ่งบ่
ครับ
อืม เข้าเข้าอีกแล้วล่ะ หกสี่ก็เข้าด้วยสี่หกเก้าสี่ก็เข้า
ครับ
สิบ หกเข้าหนึ่งเข้าหกเนาะอ๋อเก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม หนึ่งกับศูนย์ <coughs> เขาเล่นหนึ่งตัวนี่เนาะ ศูนย์บ่มีด้วยนี่อยู่นี่ โอ้นี่โอ้พี่ศูนย์
หนึ่งหก อืมหนึ่งหก
อืมสิบหก อืม
เอา
หกหกสิบเอ็ด
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้ เสียงเพลงกับจากดังเนี่ย อันนี้คือของเก่ากว่าวันที่สิบหก
อืม
อันนี้ของใหม่หนึ่งมิถุนาได้พี่น้องได้ ผู้ให้วิ่งสี่กับ สี่กับหนึ่งผู้เด่นที่หนึ่ง เก้า เก้าสี่หกสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เพราะว่าเลขผู้บ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ บ่ได้ปักหลักสิบหลักหน่วยเนาะปู
อืม
บนบนล่างไปกลับ ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกแต่ปูมาเน้นมาเด่นไหนก็คือ เก้าสี่หนึ่งสี่ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวนี้ก็คือหาลอตเตอรี่กันนะ เอา เอาออกตัวใดออกตัวใด
อืม งวดนี้ มาเก้าสี่แล้วงวดงวดนี้มาเก้าสี่งวด
โอ้ปูมักเก้าสี่
ว่าไปเราจอเก้าสี่แล้วงวดนี้
ครับ งวดวันหนึ่งปูมักเก้าศูนย์ งวดนี้ปูมักเก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เก้าสี่ก็งาม
อืม
เลขงามย่านกันอยู่ปู
อืม
ย่านกันอยู่เลขเก้าสี่นี่ แต่เบิ่งเป็นหยัง
เออ
โค้งสุดท้าย เลขติดเก้า คิดว่าต้องกันล่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมเสียงเพลงกระดัง ตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดก็
อืม
หาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานนะพี่น้อง
อืม
คิดว่าที่เขาต่อเนื่องไว้เดินต่ออยู่ปู
อืม
งามอยู่ เลขเลขสวยงามอยู่ อ่ะกรารนมัสการครับผม
อืม
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม โอ้เสียงเพลงบัดดับตอนนี้